ดูก่อนว่าลูกสาวพูดถึงตัวเองยังไง
เขาจะขาวตี๋เขาจะกวาดเรียบเลยนะไม่ว่าจะเป็นนักร้อง
หล่อ ขาวตี
คาเฟ่ไหนเนี่ยเขาจะ มีปฏิสัมพันธ์มี network หมดอะ
คนเราเวลาเล่นฮามันก็จะมีผู้หญิงมาติด ก็ไปนอนตามห้องนักร้องอะไรพวกเนี้ย
เหรอนอนอย่างเดียว
ก็ถามว่าจะทำอะไรนะอย่าทำอะไรนะเราก็บอกว่าไม่หรอกไม่ทำอะไรหรอกจับมือเฉยๆไม่ทำอะไรจริงนะ
วันนั้นฉันก็บอกเฟิร์นนะไปทำบุญถวายสังฆทานนะมีอีพ่อเร็วๆแบบนี้ระวังนะลูกฉันแอบพูดกับใต้โต๊ะเนี่ย
ตัวเองก็ไปช่วยทำสังฆทานให้ลูกสองคนด้วยนะระวังนะลูกสองคนน่ะ เดี๋ยววันหลังนะให้ผมมาเป็นพิธีกรวันหนึ่งนะแล้วอาจารย์มานั่งอย่างนี้เลยนะให้อาจารย์เนี่ยเคลียร์เรื่องทุกทั้งหมดทั้งมวล
น่ะดูสิตายแล้วงามตั้งแต่หัวจรดหาง หนีบหนมกันสักขนาดนั้น
เดี๋ยวมึงก่อนเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้แว่นเดี๋ยวก่อน
ดูสิ
วันดีคืนดีลูกเดินมาพ่อหนูมีแฟนนะไม่อยากอ่ะไม่อยากฟังอ่ะ
เพื่อน ทำไมบ้านเป็นเราดีใจจริงเหรอลูกใครเอาลูกดีใจจังเลยเอามาดูหน่อยลูกกลัวขายไม่ออก
ลูกแฟนใหม่มาบัดนี้ยังไอตัวทอมไอ ส่วนลูกชายเนี่ยอาจารย์จะได้ลูกเขย
มีคนเขาเมาส์มอยกันว่าพี่ลงกำลังไปเล่นฟิตเนสมาจะมาถ่ายโป๊
ปัญญาอ่อนหรือเปล่า
อุ๊ยปึกเลย
แข็งมากแข็งมากแข็งมาก บ้าเพื่อนกันนะ
คนดังนั่งเคลียร์ที่ช่อง สตาร์แม็กซ์ แซ่บทั้งช่อง